สวัสดีจ้าแม่สินจ้าสวัสดีเช้าวันที่สามสิบกรกฎาคมนะคะทุกคนก็มาตามกันต่อนะคะว่าแนวโน้มทิศทางราคาทองคำของวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างมาตามกันต่อเลยนะคะราคาทองสปอตพุ่งขึ้นกว่าสามสิบดอลลาร์แต่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์เนื่องมาจากได้รับแรงหนุนจากผลประชุมเฟดนะคะสะท้อนให้เห็นว่าเฟดยังไม่เร่งรีบปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยกดดันสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าและนอกจากนี้นะคะตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองของสหรัฐที่ขยายตัวต่ำกว่าที่คาดการไว้เป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำในตลาดทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยนะคะด้านทองในประเทศปรับตัวขึ้นทุบสถิติสูงสุดในรอบหนึ่งปีนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาด้านเงินบาทนะคะเช้านี้อ่อนค่าอยู่ที่บริเวณ สามสิบสองจุดแปดแปด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์เป็นปัจจัยหนุนต่อทองในประเทศ หัวเซ็งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำสปอตคาดจะปรับขึ้นทดสอบแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์และถ้าผ่านได้นะคะจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นได้ต่อเนื่องที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์และ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ด้านแนวรับนะคะจะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์และแนวรับสำคัญนะคะซึ่งจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งในช่วงนี้นะคะอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากหัวเส้งเฮงมาณที่นี้ด้วยนะคะ สำหรับราคาทองเช้าวันนี้นะคะเช้าที่สามสิบกรกฎาคมปีสองห้าหกสี่ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นแปดพันสามร้อย บาทขายออก สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย บาททองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รับซื้อ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด บาทยี่สิบแปด สตางค์ขายออก สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำประจำวันที่สามสิบกรกฎาคมปีสองห้าหกสี่ประกาศราคาครั้งที่หนึ่งเวลา เก้านาฬิกายี่สิบหกนาทีราคาครั้งที่หนึ่งนะคะก็ปรับบวกขึ้นไปหนึ่งร้อยบาทแม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าตลอดทั้งวันนี้นะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะเป็นช่วงๆคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะและที่สำคัญนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามและรับชมและพบกันใหม่ขอบคุณค่ะ